ผมจะเปลี่ยนดาดฟ้าให้เป็นเขาวงกตซึ่งจะมีทางออกอยู่สามทาง
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้าย พี่เอกต้องแกล้งแน่ๆว่ะ
ไปยังไง
เฮ้ยมีคราบเลือดด้วยอ่ะ
กด subscribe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 
ให้ถึงห้าล้าน sub สวัสดีครับพบกับผมเอกภาณุ Epic Time นะฮะวันนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นคลิปที่แบบโคตรยิ่งใหญ่เพื่อนๆเคยดูไหมคลิปสไลเดอร์ที่แบบลงมาจากบันไดอะครับพิมพ์จำได้ปะ
จำได้จำได้
เออผมก็บอกว่าคลิปนี้ยิ่งใหญ่พอกันคือวันนี้ผมจะเปลี่ยนดาดฟ้าให้เป็นเขาวงกตแบบรอดเลยครับดูนี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มานี่มานี่มานี่มุดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยดูดิ มุดเข้าไปหาทางออกซึ่งจะมีทางออกอยู่สามทางใครสามารถออกทางแรกนะ
ออกทางไหนก็เหมือนกันหมดนะดิ
ไม่เหมือนไม่เหมือนสามทางมีหนึ่งนะมีเงินหนึ่งหมื่นบาทอีกทางหนึ่งมีน้ำกะปิอีกทางหนึ่งคือมีงูตัวใหญ่ๆ
แต่ว่าสามอย่างนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่จะมีการสลับทาง
จะไม่อยู่รูเดิมเดี๋ยวเขาบอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกกันพูดง่ายๆคือว่าบอกเลยว่าคลิปนี้ฮามากตอนนี้ประมาณบ่ายสองน่าจะเริ่มถ่ายประมาณห้าโมงเย็นตอนนี้ให้ทีมงานอีกประมาณห้าร้อยคนช่วยกันเสร็จอยู่ครับหยอกหยอกเขามีสองวิชาแยกร่างไงเขาเป็นวันพีซดูหมวกเขาดิ
เออ
เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้บอกเลยว่าฮาขี้แตกแน่นอนกด subscribe พวกเราด้วย และตอนนี้ครับก็สร้างเขาวงกตเสร็จแล้วอะไรคุณซิง บอกเลยว่าทั้งตึกของเดอะสกาตอนนี้เป็นเขาวงกตหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาผู้เล่นมาเล่นกันดีกว่าครับผม ไปพบกับผู้เล่นคนแรกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอลินคูซิงคืออะไร
ไม่รู้เห็นดรเชฟพูดกันปะหรือรายการอะไร
มาสเตอร์เชฟไม่มี
ไอรอนเชฟเหรอเออโอเค
เขาพูดว่าอลินคูซินหรือเปล่านะเขาพูดอะไรวะ
ไม่รู้ มาแล้วครับกับน็อตคนแรกครับน็อตวันนี้อลังการไหมกับเขาวงกตของอีปิกไทม์
อลังการพี่
มีรูหนึ่งได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
ไม่มีงูในรูใช่ไหม
ไม่บอกครับมีสองรูเป็นบทลงโทษหารูที่ถูกต้องบอกเลยว่ายากมากพร้อมยังครับพร้อมแล้วตาลไม่ต้องมาหอหรอกเอาเลย
อ๋อเรียบร้อยแล้ว ไว้ใจ ไว้ใจได้ใช่ไหม
ไว้ใจได้น็อตอย่าไปกลัวดิโอเคครับเดี๋ยวแต่งตัวน็อตแล้วพร้อมลุยกัน
จริงปะ
พร้อมนะ
พร้อมพี่
หารูให้ถูกมีรูหนึ่งมีเงินอยู่
มีเงินอยู่
มีมีเงินอยู่
มีเงินอยู่
เดินนะไป
ไปแล้ว
ไอ้น็อตไปแล้ว
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้าย หายทุกคน พี่เอกต้องแกล้งแน่ๆวะ เราล็อกเราพี่เอกอยู่นี่วะง่ายดีกว่า มันโดนแกล้งหนักกว่าเดิม
เฮ้ยมาแล้วเว้ยน็อตมาแล้ว
มันน่าจะอยู่ทางนี้แหละเฮ้ยมันมี ทางตันว่ะ อันนี้คือเฮ้ย ไม่ใช่ตันไม่ใช่ตัน ทางนี้ทางนี้
ใครอะเขาคุยกับใครไม่รู้ตลอดเวลาเลย
ใครไอ้น็อตเหรอ
มันทางอะไรอ่ะเฮ้ย
นี่มันทางตัน ทางตัน
เขาเรียกว่าคอนเทนต์คอนเทนต์สิ จะไม่ตกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไหม เออ เหนื่อยแล้วเนี่ย เออทางไหนอะหลงแล้ว
คือตอนนี้ผมได้เซตแล้วว่ารูไหนจะโดนอะไรฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าน็อตจองมารูไหนกันนะฮะ
แต่ประเด็นคือน็อตอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
ตอนนี้น็อตอยู่ไหนน็อตมารูไหน
ช่วยด้วย รูไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวาทุกคน เป่าได้ข้างเดียว เอออยู่ตรงนี้ เฮ้ยอะไร
ไอ้น็อตมารูไหน
แสงเข้ามาที่ป้ายอุโมงค์ว่ะ
น็อตออกมา
ไม่ออกได้ไหมอ่ะ
ออกมาเลยแบบเราได้รูไหนเรามาลุ้นออกมาลุ้นรางวัลออกมาเอาอะไรครับ รางวัลอยู่บนหัวเฮ้ยน็อตน็อตน็อตแต่โชคดีน็อตมองทางขวาดิ ไม่ไม่น็อตไม่โดนน็อตไม่โดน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 
ช่องนี้ไม่โดน
ถ้ามึงออกรูเนี่ยมึงโดนนี่โดนนี่โดนนี่ไหนก็ปี
น้ำกะปิ
เออ
อะไรกูซิงแล้วไปไหน
เฉียดนิดเดียวน็อตมึงออกรูกลางทำไงวะเราปั๊บปึ๊บเฮ้ยคุณยังมีดวงอยู่นะเว้ย
เออเออ อะไรกูซิงหน่อยครับ หนึ่งสองสาม
ไป
ยังไม่เข้าเลย
เฮ้ย
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำ น็อตมีอะไรบอกกับท็อปไหม
เอาให้ได้เงินนะ
นี่มีหมดสามรูเลือกให้ถูกป่ะ
ห้าสี่สามสอง action
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ ดูดิมึงอะไรมึงดิ
พร้อมดูกล้องไง
เออพร้อมยังครับ
พร้อมพี่
อะไรกูซิงไปเลยครับมุดรูนี้ไปข้างทางออกอยู่ไหนไปแล้วไปไปแล้วไป
อ่า เมื่อกี้จำทางมาดูสิ
ไปสิไปสิ ไปแล้วไปไปแล้วไป
เมื่อกี้จำทางมาดูสิ
ง่ายมากทุกคน ฮะ อะไร อย่าแกล้งเด้อ ทางสะดวกมากครับทุกคนไปทางไหนดีอะ เออ ทางนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรยากเย็นเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่จะถึงเส้นชัยแล้ว
มาครับมา มาเรื่องของรางวัล มาเรื่องของรางวัล ออกมาไอ้ท็อปข้างหลังมึง
พี่ท็อปข้างหลังก็มีพี่ท็อป
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังข้างหลังมาข้างหลัง ระวังก่อนระวังก่อนท็อปไม่มีไม่มีเราออกมาออกมา
พี่เดี๋ยวก่อนอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว
เฉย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 
เฉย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 อันนี้จะตกครับ
เฉยเฉย
ผมว่าแล้วมันต้องไม่ใช่ธรรมดา
เขาแบบตรงๆเลยไหมจริงๆอ่ะมึงได้เงินหมื่นหนึ่งแต่กลัวคนดูไม่หัวเราะก็เลยเอางูทุกอันเลยของมึงอ่ะ
แล้วเงินหมื่นหนึ่งผมก็ยังได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้
เอ้า
เพื่อคนดูให้ดูมึงโดนแกล้ง
อุ้ยพี่
จับอะไร
ใจเต้นแรงมากพี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ขี้แมวเหรอ
คนนี้ครับคือคนอื่นเขาจะแบบเปิดมาแต่คนนี้คุณต้องถ่ายแต่บันไดขึ้นมาเอาไหนขึ้นมาดิ
ดูดูดูรอดูรอดูจะเกิดอะไรขึ้น
Funhouse active. King of the palace. Rubber like Malcolm. But fist in the air to the flashlight.
เฮ้ยเขาวงกตเหรอ
เออ
หลงทางยังพอทนหลงเธอต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ของจองกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วอะไรกูซิงมุดเข้าไปในรูนี้เลยครับ
อะไรอะไรกุซิงคืออะไรนะ
เออเข้าไปเนี่ยมันเป็นความหมายอะไรไม่รู้ครับจิมไม่พูด
โอ้เจ็บเข่าเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีก็เลี้ยวขวาแล้วกัน ผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรสักบางอย่างอยู่ในนี้แน่นอนนะแต่เรายังไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรนะครับผม เราต้องเขาบอกช้าๆได้พันเล่มงามตอนนี้ครับมีทางเลือกอยู่แค่ทางเดียวครับไม่มีทางแยกแล้วทุกคนครับโอ้โหจะเจ็บเข่ามากเลยเพิ่งไปแหกโค้งโมไซค์กับพี่ลี่มา
เขาคุยคนเดียวเหรอ
ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับผมต้องหัดพูดกับกล้องนะทุกคนครับ
โอ้ยโคตรช้าเลยพี่หนุ่ม
ไอเวน ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราต้องไปขวาครับผม
สายลับแบบกำลังปีนท่อน้ำออกมา
บีโกโปรว่าต้องมีอะไรอยู่แถวนี้แน่นอน เฮ้ยตกใจหมดเลย งูข้างหลังเอาลงทุนให้มันเหมือนจริงอะได้ไหม
ถ่ายวะนะ
ซ้ายเหรอเอ้ยมันเรียกร้องให้ไปซ้ายไปซ้ายก็ได้ทุกคนครับผมผมใกล้ถึงจุดหมายตอนนี้ผมแบบเคลื่อนที่เร็วมากทุกคน ตอนนี้เจอทางตันนะทุกคนครับ ไอ้ท็อปไอ้เวกหลอกกูทำไมโอ้เฮ้ยมีคราบเลือดด้วยอ่ะ ใครวะโอ้เลือดกูเองทุกคนครับแผลฉีกครับผม แผลฉีกแผลฉีก
คือคนนี้แม่งนานสุดแล้วนะไม่ออกมาเลยเขาจะเล่นทั้งวันน่ะ
รู้สึกเคลื่อนที่เร็วเกินไปแล้วช้าลงหน่อยทุกคนครับ
ไหนวะเนี่ย ออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา
อะไรวะ โอ้โอ้ โอ้ยเอกโอ้เอกเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเหมือนจริงเปียบเลย
ดูงูพี่หนุ่ม
เฮ้ยตัวนั้นจะใหญ่เลยนะ
พี่หนุ่มแต่บทลงโทษจริงพี่หนุ่มไม่ใช่นี้ผมแค่เอาฮาให้คนดูเฉยๆนี่บทลงโทษพี่หนุ่มคืนนี้ครับน้ำกับ น้ำกะปิพร้อมแล้วกินโชว์คนเลยครับ
พี่เห็น
โอ้ย
อาบน้ำก่อนไหม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่งๆว่ะ เดี๋ยวพบคนต่อไปเลยฮะ เรียวฟางครับเชิญเลยครับ กังวลอะไรเรียวฟางไม่มีอะไร
อะไรกูซิง
เอ้ยไปเลยครับ
ทุกคนขวาร้ายซ้ายดีถ้างั้นไปขวา ทุกคนเหมือนตามรอยพี่หนุ่มมาเลยอ่ะ
คุยกับใครเรียวฟางมึงไลฟ์สดปะเนี่ย
คือมันมีแต่รอยเลือดพี่หนุ่มอ่ะ เดี๋ยว ซิ่งก่อนซิ่งรถก่อนอืมอืมอืม
เรื่องเครื่องเหรอ
โอ้ยทุกคนเหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ my god ตำราหนังผีเขาบอกว่าเห็นทางตรงไปมันจะไม่ใช่เรื่องดี
คืออันเนี้ย
ทุกคนตามสเต็ปหนังผีเลยค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนเหนื่อยวะ เฮ้ยทุกคน ใกล้เจอทางออกแล้ว อ้าว <laughs> ไหนวะออกทางไหนอะ โอเคโอเค
โอเคคุยกับใครคุยกับใคร คุยกับใคร
ยูเทิร์นรถก่อน อ้าวละ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนน้องเริ่มรู้แล้วไปดูทางออกอยู่ครับว่าจะโผล่มารูไหนนะฮะ
เราตามรอยรอยเลือดพี่หนุ่มไปดีกว่าค่ะทุกคนโอ๊ย ไปยังไง ตกใจ โอ้ยโอ้ยตกใจงูไหม ทุกคนหมวกก็เล็ก จะล่วงก็จะล่วงเฮ้ยแสงสว่างแม้จะเลือนลาง
เฮ้ย มาแล้วฮะ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวฟังนี่ของเราอยู่นี่มาเปิดดูเราได้อะไรเดี๋ยวฟังออกมาแล้วเปิดเลยเปิดเลยเร็ว
หมื่นหนึ่งใช่ไหมนะ
ได้เดี๋ยวฟังได้หมื่นหนึ่ง
อะไรก็จริง
มันได้เหอะมันวนรอบแมปแล้ว
เดี๋ยวฟังเอาไปให้แม่จ้าไป
โคตรเหนื่อยเลยพี่
โอเคครับเอาไปเลย คนต่อไปเลยครับ วันนี้ครับเราไม่ได้เชิญแฟนเข้ามาฮะแต่เราพาแฟนผู้หญิงมา เรียกอย่างนี้ป่ะเรียกว่าอะไรนะ ต้องบอกว่าเราพาคำแพงแฟนช้างม่วงมาแทนเพราะว่าช้างม่วงช้างม่วงมันเก่งไปเอาผมไม่เอามันออกรายการแล้วมันมันรวยจากช่องพี่มานานแล้วใช่ไหมคำแพงเข้าไปเลยครับผมเชิญ
เฮ้ยเราไปซ้ายหรือไปขวาดีอะ
แล้วแต่คำแพงเลย go อะไรกูซิ่ง
น่ากลัวจัง อยากจะกรี๊ดทั้งที่ยังไม่เจออะไรเลย
มาดูว่ากำแพงจะมารูไหนนะฮะตอนนี้กำแพงอยู่ไหนเนี่ย
อะไร เมื่อยจังเลย ไม่มีบาดเจ็บใช่ไหมพี่เอก
ไม่มีครับมีแค่เสียชีวิตฮะ <laughs> ไม่บาดเจ็บแต่เสียชีวิต
ทางออกอยู่ไหนอะ อันไหนคือทางออก
ตันครับตันต้องหาทางใหม่ครับกำแพงตันต้องหาทางใหม่นะครับ
ไม่ใช่ทางออกเหรอกลับหลังหันยังไง อ้า ไปแล้วฮะ ตกใจไปทางไหนดี
เหมือนได้ยินเสียงครับมามาเหมือนจะมารูไหนเนี่ย
อืม
ทางออกมาพบกับบทลงโทษหน่อยฮะ ยัง
อ๋อยัง
เชิญครับเชิญเชิญมาดูบทลงโทษว่าโดนอะไรฮะออกมาเลยครับออกมาเลยครับออกมาเลย
ช่วยด้วย อ๋อ
เฮ้ย
หนูไม่กลัวงู
สองแฟนคนนี้เขาเป็นอะไรไอ้ม่วงก็ไม่กลัวงูเขาไม่ไม่กลัว
สองคนนี้
คู่นี้เขาไม่กลัวเลยฮะทุกคนแข็งแกร่งนะ
คนต่อไปพีค
เออคนต่อไปพีครอดู
ใช่ต้องรอดูคนต่อไป
โอ้ยคนนี้ครับพีคของคนสุดท้ายของวันนี้นะครับกับเขาวงกตนะครับผมมาครับคุณพร้อมอย่างมีรูเดียวมีถึงสามรูเลือกรูให้ถูกมีรูในมีเงินกับบทลงโทษ
พูดอะไรวะ
พูดง่ายๆคือมีรูในมีรูงึง
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ไม่มีไฟฉายให้เหรอ
ไม่ไง
ไง
เข้าไปก่อนเดี๋ยวมันสว่างเอง
ไป
ได้มุกไง เฮ้ยเข้าไม่ได้มุกเยอะจังเลย อะไรกันครับเนี่ยพยายามห้องซ้ายมันมันมีคนไปเยอะแล้วแสดงว่าลงโทษเนี่ยไปทางขวา ทำไมตัวนี้มีรอยเลือดวะ พี่เอกทำไมมีรอยเลือดด้วยเนี่ย เลือดพี่โดมเลือดพี่โดมไอ้เอ้ยโคตรน่ากลัวเลย ผมกลัวตรงรอยเลือดนี่แหละทำไมมันมีอะไรปะเนี่ยทำไมพี่หนุ่มเลือดออกอ่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยพี่แกล้งอะไรปะเนี่ย มาโผล่ทำเมียอะไรล่ะ ไอ้ โอ้ย มีอะไรอีกวะเนี่ย
ครับทีมมันหมดเวลาเนาะเดี๋ยวทีมงานเข้าไปดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยงูงูปลอมอีก อะไรอะบอกหน่อยได้ไหมอะพี่เอผมพูดอาจนะ เฮ้ยกูถีบเลยอะ ผมกำลังออกไป
คุณคิดว่ารูนี้เหรอที่คุณจะออกมา
ใช่
มั่นใจแล้วเหรอ
มั่นใจแล้วเหรอ
มั่นใจแล้ว อะไรวะ
ออกมาเลย
มาแล้ว
บทลงโทษของคุณคือน้ำกะปิครับ
ไม่ได้เงินไงเราอ่ะ
โอ้ยพี่ เดี๋ยวผมจ้องเดี๋ยวผมจ้องพี่เดี๋ยวผมจ้อง โอ้ย มือแข็ง ผมว่าเราไม่ได้ตายพี่คุณคุณ
เอาไว้ใจเย็นใจเย็น
พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตกนะ
ไม่ไม่เก็บเก็บละคือโชคดีมากมาออกรูเนี้ยได้กะปิถ้าออกรูนั้นน่ะงูพาด
นี่นี่นี่ค่ะ
งูเหรอ
คอเลย แม่งดวงโคตรดีพี่มาร์คพี่ดวงดีมาก
พี่จับได้ผมไหม กูก็กลัวต้องมากินน้ำกะปิอีก ผมว่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเกินเกินเกิน
เกินเกินไม่เกินกินไหมเกิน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 
ทำไมทำปากเงี้ยเลย
เอ้ย
กูมาทำงานแล้วกูมาโดนแกล้งก็ไม่รู้
คลิปต่อไปนะคะ อยากให้เขาวงกตออกมาเจออะไรค่ะ คอมเมนต์บอกเราข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ Epic Time
อย่าพิมพ์ งูนะ
พี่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 
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
เบียวเบียวเบียว
ไม่เอาแล้ว
วันนี้ผมจะพาไปดูเขาวงกตผีสิงกัน
พี่เอกผมกลัว เฮ้ย